เปิดฉากมาที่สาวน้อยคนหนึ่งกำลังวิ่งมาใส่รองเท้า เธอเตรียมตัวที่จะเดินทางไปอยู่กับคุณลุงที่ต่างจังหวัด คุณแม่ก็บอกว่าอย่าลืมของเอาไว้บนรถไฟนะ ไม่ใช่มัวแต่เหม่อลอยล่ะ แต่เธอก็บอกว่าสบายมากหนูไปทุกปี แล้วเธอก็เดินออกจากบ้านมา ระหว่างที่เธอรอรถอยู่ เธอก็ได้นึกถึงครั้งแรกที่ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อสมัยยังหกขวบ ภาพก็ตัดมาที่ฤดูร้อนสมัยอดีต ในป่าบนภูเขาที่เชื่อกันว่ามีภูตอาศัยอยู่ ในตอนนั้นเธอกำลังหลงทางอยู่ในป่า และหาทางออกไม่ได้ เธอจึงร้องไห้อยู่อย่างนั้นด้วยความหวาดกลัว และในตอนนั้นผู้ชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น เขาถามเธอว่าเป็นอะไรหรอ เด็กสาวคนนั้นเห็นมนุษย์ก็ดีใจมากและรีบวิ่งไปหาเขา แต่เขาหลบเอาไว้ไม่ให้เธอโดนตัว เธอเลยล้มหน้าคว่ำลงไป เขาก็บอกขอโทษและถามว่าเธอเป็นมนุษย์ใช่ไหม เพราะถ้าเขาถูกมนุษย์โดนตัวแล้วเนี่ยเขาจะหายไป เด็กสาวก็เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นภูตสินะ เธอก็ไม่เชื่อลองไล่จับดู เขาก็หลบหนีจนเอาไม้มาฟาดเธอ โอ๊ยไม่ใช่มนุษย์จริงๆด้วย ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกที่จะตีเด็กอย่างนี้อ่ะ เขาก็อธิบายว่าที่บอกว่าเขาจะหายตัวไปน่ะก็คือเขาจะตายนั่นเอง นี่ก็เป็นคาถาที่เทพภูเขาเสกเอาไว้ให้กับเขา เด็กสาวจึงขอโทษ เขาจึงยื่นไม้อีกข้างนึงให้เธอจับและบอกว่าจะพาเธอออกจากป่า เธอดีใจมากจึงวิ่งจะไปกอดเขาอีกครั้ง เลยทำให้ถูกตีหัว เอ๊ะ เจ็บแล้วไม่จำ ทั้งสองคนก็เลยพากันเดินออกจากป่า เด็กน้อยก็บอกว่าเหมือนมาเดทกันเลยนะ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเดทที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่เลยนะ ระหว่างเดินทางเขาก็สงสัยว่าเธอไม่กลัวเขาหรือยังไงนะ จนในที่สุดเขาก็พาเธอมาตรงทางออกของป่า และบอกให้เธอเดินตามทางไปก็จะสามารถเจอหมู่บ้านได้ เธอเลยถามเขาว่าอยู่ที่นี่ใช่ไหม วันหลังมาเจอกันอีกได้ไหม แต่เขาบอกว่าที่นี่นะคนพูดกันว่าเป็นป่าแห่งภูตผี ถ้าเข้ามาที่นี่จะหลงทางและออกไม่ได้อีกตลอดไป เธอไม่กลัวบ้างหรอ แต่เธอยิ้มและแนะนำตัวให้กับเขา หนูชื่อทาเกกาวะโฮตารุ แล้วพี่ล่ะ แต่เขานิ่งอยู่นานไม่ยอมตอบ ยังไงก็เถอะ วันพรุ่งนี้หนูจะมาพร้อมกับของขวัญ ขอบคุณนะระหว่างที่เธอวิ่งออกไป เขาก็บอกออกมาว่าเขาชื่อกิน แล้วเขาก็หายตัวไป โฮตารุก็เดินมาตามทางจนได้เจอกับคุณลุง คุณลุงเลยแจกมะเงกไปหนึ่งที เข้าป่าไปคนเดียวแบบนั้นบาดเจ็บขึ้นมาจะว่ายังไง เด็กน้อยก็เลยปล่อยโฮร้องไห้ออกมาใหญ่เลย ระหว่างกลับบ้านเธอก็ถามลุงว่าในป่านะมีภูตจริงหรอ ลุงก็บอกว่าไม่รู้สิ ตอนเด็กลุงก็อยากเจอภูตเหมือนกัน เลยรวมกลุ่มกับเพื่อนๆไปในป่าบ่อยๆ แต่สุดท้ายก็ไม่เจอ แต่เพื่อนของลุงนะเล่าให้ฟังว่าเคยมาเที่ยวงานเทศกาลในป่ากับเพื่อน ไม่มีทางที่ใครจะมาจัดงานเทศกาลในป่าแบบนี้หรอก ก็คงเป็นงานเทศกาลของพวกภูตละมั้งในตอนกลางคืนโฮตารุก็คิดถึงเรื่องที่กินบอกว่าถ้าเข้ามาในป่านี้จะออกไปไม่ได้ ก่อนจะหลับลงไปด้วยความอ่อนเพลีย แล้ววันต่อมาเธอก็มาหาเขาจนได้ เธอดีใจมากที่เขามานั่งรอเธอ เลยโดนฟาดหัวไปอีกรอบนึง เขาเลยชวนเธอไปหาที่เย็นๆนั่งเล่นกัน แล้วบอกว่าเดี๋ยวขากลับจะพาออกมาส่ง เธอดีใจมากเลยเดินตามเขาขึ้นไป ทั้งคู่เลยได้เดินกินไอติมด้วยกัน และระหว่างเดินอยู่ในป่านั้น เธอก็ได้เจอกับภูตตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ภูตก็ถามว่ากิน นั่นเป็นลูกมนุษย์ใช่ไหม ข้าขอกินได้ไหม ไม่ได้ นี่เป็นเพื่อนของฉัน อย่างนั้นหรอกเหรอ เจ้าลูกมนุษย์ อย่าแตะต้องตัวกินนะ ถ้าแตะเมื่อไหร่ฉันจะจับเธอกินทันทีเลย จังหวะนั้นกินก็จามออกมา ทำให้ภูตตกใจกลายเป็นหมาจิ้งจอกแล้วก็วิ่งหนีไป นางเอกก็ดีใจมากๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นภูตตัวเป็นๆ เอ๊ะ พระเอกก็เป็นภูตนะเหรอ กินก็เดินไปต่อ โฮตารุก็ถามว่ากินไม่มีหน้าเหรอ ทำไมถึงใส่หน้ากากล่ะ เขาก็บอกว่าไม่มีเหตุผลหรอก ไม่ต้องสนใจเรื่องของเขา เล่าเรื่องของเธอให้ฟังดีกว่า วันต่อมาต่อมาและต่อมา โฮตารุก็กลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีก มีตอนหนึ่งที่กินกำลังเผลอหลับไป เธอก็คิดว่าถ้าจับแค่หน้ากากคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม แล้วเธอก็ถอดหน้ากากเขาออกมา จนเห็นใบหน้าของเขา เธอก็เห็นใบหน้าเขาเป็นเหมือนมนุษย์ปกติ เลยถามว่าทำไมต้องใส่หน้ากากนั้นด้วย เขาก็บอกว่าถ้าไม่ใส่มันก็ไม่เหมือนภูตสิ แต่ความจริงใจลึกๆแล้ว เธอก็ไม่อยากให้เขาใส่ และอยากเห็นใบหน้าของเขามากกว่า ระหว่างที่เธอกลับบ้าน เธอก็บอกกินว่าพรุ่งนี้จะต้องกลับแล้วนะ เพราะว่ามาที่นี่ได้แค่ช่วงหน้าร้อนเท่านั้น เขาเลยถามว่าแล้วปีหน้าล่ะมาได้ไหม อืม หลังจากวันนั้นเธอก็เฝ้ารอฤดูร้อนมาตลอดเลย กินก็ยังคงรออยู่ในฤดูร้อนที่ทั้งสองคนได้สัญญากันไว้โฮตารุมาหากินทุกครั้งที่ปิดเทอมฤดูร้อน และหาอะไรเล่นกัน และทุกครั้งก็มักจะมีภูตออกมาปกป้องกิน และเตือนเขาว่าถ้านายโดนตัวลูกมนุษย์นายจะหายไปนะ กินก็ขอบคุณเพื่อนและบอกว่าไม่เป็นไร ภูตตัวนั้นก็ได้เตือนเธอว่าอย่าไปแตะต้องกินเด็ดขาดนะ แล้วฤดูร้อนก็ผ่านไป สองปี สามปี โฮตารุก็ยังคงกลับมาเล่นกับกินทุกปี จนมีอยู่ครั้งหนึ่งเธอบอกให้เขาถอดหน้ากากบ้างได้ไหม แต่ขณะที่กินกำลังถอดหน้ากากอยู่นั่นเอง กิ่งไม้ที่เธอนั่งก็หักโค่นลงมา นาทีนั้นเขาวิ่งไปหาเธอเพื่อที่จะรับเอาไว้ แต่ก็ได้สติหุบมือเอาไว้ก่อน เขาขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้ แต่นางเอกก็บอกว่า นี่กิน ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามอย่าแตะตัวฉันนะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมา และอีกหลายฤดูร้อนก็ผ่านไป โฮตารุก็ยังคงกลับมาหากินเหมือนอย่างเคย แล้วเธอก็เริ่มโตขึ้นแล้ว แถมยังใส่ชุดนักเรียนมาอวดด้วยนะ เหมือนผู้หญิงเลย ก็ฉันเป็นผู้หญิงนี่ ทั้งคู่ก็ยังคงเล่นกันเหมือนเดิม และเรียนรู้ที่จะไม่สัมผัสตัวกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ โฮตารุก็สังเกตว่าอายุของเธอกับเขาเริ่มเข้าใกล้กันไปเรื่อยๆ เพราะว่ากินไม่แก่ลงเหมือนมนุษย์เลย นางเอกของเรายังคงคิดว่าร่างกายของกินนั้นยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนวันที่เคยรู้จักกันในวันแรก และสักวันหนึ่งเธอก็คงจะแก่กว่าเขาแน่เลยในตอนนั้นคุณลุงได้ชวนเธอไปกินแตงโมด้วยกัน แล้วเขาก็บอกว่าหน้าหนาวนี้คงหนาวน่าดู เพราะแถวนี้เป็นหุบเขาใกล้ทะเล อุณหภูมิหน้าร้อนกับหน้าหนาวแตกต่างกันสุดๆ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยร้อนมากนะ และเวลาหนาวก็จะหนาวมากๆด้วย เทพภูเขาคงจะแข็งแน่ๆ โฮตารุได้ยินก็นึกขึ้นได้ เลยเอาผ้าพันคอไปให้กินเอาไว้ใส่ตอนหน้าหนาว เจอกันปีหน้านะกลับมาที่โรงเรียนเธอก็เหม่อลอยและนึกถึงกินตลอดเวลา เธอกินข้าวน้อยลงแถมไม่ค่อยหลับด้วย ระหว่างไปโรงเรียนเพื่อนของเธอก็ได้ช่วยจับมือเธอไว้เพื่อให้เธอไม่เดินลื่นบนพื้นน้ำแข็ง แล้วเขาก็บอกว่าช่วงนี้เธอเหม่อลอยจังเลยนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธออยากเจอกินตลอดเวลาเลย และเธอก็อยากจะสัมผัสกินได้บ้าง ในที่สุดฤดูร้อนก็มาถึง โฮตารุก็โตขึ้นจนเริ่มเป็นสาวม.ปลายแล้ว เธอบอกกับกินว่าอีกสามปีพอจบม.ปลายจะมาหาทำงานแถวนี้ แล้วตอนนั้นก็คงได้มาหากินบ่อยขึ้นในทุกฤดู ทั้งฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว และฤดูใบไม้ผลิ และทุกๆฤดูเลย ในตอนนั้นกินก็เลยเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง แต่ก่อนเขาไม่ใช่ภูตหรอก แต่ว่าตอนที่ยังเป็นเด็กทารกเขาถูกทิ้งเอาไว้ในป่า เขาร้องไห้นานมาก จนภูตผีที่อยู่แถวนั้นมาเห็น และได้ช่วยเขาเอาไว้ และเทพภูเขาก็ไล่คาถาให้เขามีชีวิตอยู่ต่อมาได้ เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่มีวันตาย ก็เป็นเหมือนกับผีนั่นแหละ เขาบอกเธอว่าเธอจะลืมเขาไปก็ได้นะ แต่โฮตารุก็บอกว่าเธอคิดถึงเขาตลอดเวลา และขออย่าให้เขาลืมเธอเลยนะ ถึงสักวันหนึ่งเราจะต้องแยกจากกัน แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นขอให้เราได้อยู่ด้วยกันเถอะนะต่อมากินก็ได้ชวนเธอไปงานเทศกาลภูตผีด้วยกัน นางเอกก็แอบกลัวนิดๆ เขาบอกว่าเขาจะปกป้องเธอเอง พูดแบบนี้อยากจะกระโดดกอดเลยจริงๆ เขาก็บอกก็กระโดดกอดเลยสิ กระโดดกอดแบบจริงๆเลยสิ ซึ่งที่กินพูดแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่ากินก็อยากสัมผัสเธอเหมือนกัน คืนนั้นทั้งคู่เลยได้ไปงานเทศกาลที่จัดขึ้นกลางป่า ก็มีบรรดาภูตผีมาเที่ยวงานเทศกาลกันเยอะมาก ซึ่งงานนี้ก็เหมือนกับงานของมนุษย์ทุกอย่างเลย ที่นี่ภูตผีทุกตัวต่างก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์กัน พระเอกก็บอกว่าเคยได้ยินเหมือนกันนะ ว่าบางทีก็มีมนุษย์แอบมาเที่ยวที่นี่ด้วย เขากลัวเธอจะหลงทางหายไป เลยเอาผ้าขึ้นมาผูกข้อมือเขากับเธอเอาไว้ เหมือนเดทกันเลยเนาะ ก็เดทกันยังไงล่ะ ไปกันเถอะทั้งคู่ก็ได้เดินไปเที่ยวงานเทศกาลด้วยกัน และใช้ช่วงเวลาที่ดีได้อยู่ด้วยกัน ในที่สุด ทั้งคู่ก็ได้เดินเล่นเทศกาลเสร็จ แล้วกำลังกลับบ้านด้วยกัน กินก็ได้บอกว่าเขารอให้ถึงฤดูร้อนไม่ไหวแล้ว ตอนที่ไม่ได้อยู่กับเธอเขาอยากเจอเธอตลอดเวลาเลย โฮตารุอยากจับตัวเขาแต่ก็เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นเขาเลยเอาหน้ากากมาสวมให้เธอ แล้วก้มลงจูบอย่างอ่อนโยน หน้ากากนั่นน่ะฉันให้นะ โฮตารุก็คิดในใจว่าฤดูร้อนหน้าเขาคงไม่มาหาเธออีกแล้วนี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกันสินะ ในระหว่างนั้นเองก็มีเด็กสองคนวิ่งผ่านมา กินก็ได้ช่วยจับเด็กคนหนึ่งที่กำลังสะดุดล้มเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าร่างของเขากำลังสูญสลายหายไป นั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กคนเมื่อกี้ก็คือมนุษย์นั่นเอง กินรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะสลายไป ก็เลยอ้าแขนให้เธอเข้าไปกอดเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย และเธอก็โผล่เข้ากอดเขา จนในที่สุดร่างเขาก็สลายหายไปโฮตารุร้องไห้ด้วยความเสียใจ และตอนนั้นก็มีเสียงเขาบอกรักเธอ ฉันรักเธอนะ อืม ฉันก็รักนายนะ ค่ำคืนผ่านไปด้วยความเงียบงัน โฮตารุเก็บหน้ากากที่เขาทิ้งไว้ให้ขึ้นมา ภูตผีกล่าวขอบคุณเธอที่เธอได้ให้ความรักและกอดกินเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย และถึงแม้ว่าเขาจะจากไปแล้ว แต่เขาก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ความรักไม่จำเป็นต้องเอาความนิรันดร์เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเกิดขึ้นเพียงช่วงเวลาหนึ่ง มันก็สวยงามในช่วงเวลาของมันแล้ว ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ